นี่เป็นวันที่ตื่นเต้นอีกวันหนึ่งครับ หลังจากที่ทราบข่าวว่า ช้างหนุ่มรุ่นใหญ่มาปรากฏตัวอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่คือพลายงาปลี พลายงาปลี ปีที่แล้ว ผ่านมาแค่ครั้งเดียวนะครับ เดินผ่านทุ่งหญ้าบริเวณเขาเขียว แล้วก็เดินเข้าไปในป่า จากนั้นก็หายเงียบไปเลยนะครับ คราวนี้เป็นการปรากฏตัวครั้งแรก เดินมาจากฝั่งทางขึ้น ศาลเจ้าพ่อนะครับ เดินมาเรื่อยๆเมื่อวานตอนเย็นจนถึงกม. 30 รุ่งเช้าก็มาถึงบริเวณค่ายสุรัตน์ครับ ทางไปสนามกอล์ฟ นี่ครับโชคดีที่ยังหยุดยืนอยู่นะครับ เป็นช้างหนุ่มรุ่นใหญ่ที่ปราดเปรียวอย่างมาก ยังมีงาที่สมบูรณ์ทั้งสองข้าง และหางยังเป็นพวง อยู่นะครับ ซึ่ง มีคนเคยบอกว่า ถ้าช้างหนุ่มหางกุดนั่นหมายถึงว่า แพ้มานะครับ ซึ่ง เรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรแอดมินไม่ยืนยันนะครับ แต่ได้รับทราบมาแบบนั้น งาที่ สั้นและก็เสมอกันนะครับ สวยงามตามรูปของใบหน้า และอวบใหญ่ เหมือนกับปลีกล้วยนะครับ จึงมีชื่อว่า พายงาปลี นั่นก็คือที่มาของชื่อนะครับ นี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ ล่ำบึกเลยนะครับ
ไม่น่าบังเสาไฟเลยอะ
ปรากฏตัวอยู่บริเวณใกล้กับสะพานนะครับ เป็นสะพานข้ามคลองที่เรียกว่าสะพานกระรอก นี่ครับ ไม่นานนะครับ ก็เดินเข้าป่าไป นี่คือพายหนุ่มรุ่นใหญ่ที่กล่าวขานมายาวนานนะครับ ควบคู่พายด้วน พาย ดื้อเลยทีเดียวครับ นี่คือบริเวณสะพานกระรอกนะครับ แล้วก็เป็นคลองน้ำลำตะคองที่ไหลผ่าน บริเวณนี้ก็จะมีนกนานาชนิดนะครับ ออกมาหากิน ทำให้ผืนป่าอุดมสมบูรณ์ และทำให้ชื่นฉ่ำหัวใจครับ